กันเนี่ยมันเนี่ยมือ
สวัสดีค่ะ โอ้ยทำไมเก่งจังเลย นี่มาดูน้อง ชัยมงคลน้อย ควานคนใหม่นะคะ โอ้ น่ารักมากเลย
แกจะจับมัดจับมัดมัน
ยังไง เราก็มาช่วยกัน
เดี๋ยวลง
มาลงลูก
จับลง ครับ จับลงจับลง
จะอ้วนจะอ้วนจะรถถัง
จับเลย ครับ เฮ้ย
มาลง
แม่มันคือน่ารักแท้
น่ารักตุมุตตมิ ตุมุตตมิมากเลยมงคล วันนี้มงคลใหญ่นะคะ ส่วนนนมงคลน้อย
เดี๋ยวเขาต้อง
มงคลน้อยอายุ7 ขวบนะ เป็นน้องพีมอีก เป็นน้องน้องพีมอีกนะคะ
เราต้องเรียกมันว่าน้อง เป็นน้องเขา2 ปี
ไปเอาน้องลูกไปเอาน้อง ตอนนี้จะเอามงคลพาน้องเดินนะคะ เป็นเพื่อนน้อง น้องเพิ่งมาใหม่เราก็ ยังไม่คุ้นนะคะ เรายังไม่คุ้นเคยน้อง ต้อง safety ความปลอดภัยนิดนึง เผื่อน้องตกใจเผื่อน้องตื่นกลัวอะไรเราก็จะได้มีตัวอีกตัวหนึ่งนะคะ ช่วย คือช่วยเป็นที่พึ่งให้น้องนะคะ มงคลจะเป็นที่พึ่งได้มงคลไม่ค่อยกลัวอะไร ใช่มงคลจะคุ้นเคยกับรถกับคน กับเสียงดังอะไรนะมงคลจะคุ้นเคยมากเลยนะคะ แต่น้องมงคลน้อยนี่คือเพิ่งมาอยู่ตอนน้องอยู่ ทางเหนือ ตอนนั้นน้องก็ยังน้องไม่ได้แห่งานนะคะ ไม่มีงานแห่เหมือนมงคลมงคลจะ เวลาแห่งานเนี่ยจะมีเสียงดนตรี มีเสียงพลุมีเสียง คนวุ่นวายคือเขาคุ้นเคยแล้วนะคะเขาก็ไม่กลัว พ่อควานก็ช่วยเหลือกันนะคะ ทีมสามัคคีค่ะซุ้มท่าทรายของเรา ว้าว ไปจกตูดน้องอีกแล้ว ดมกลิ่นก่อนนะคะ น้องจะดมกลิ่นกันก่อน ให้คุ้นเคย อุ้ย หุ่นห่างกันมากเลยนะคะ <laughs> ทำไมเหมือนพ่อกับลูกเลยอ่ะ ไม่เหมือนพี่กับน้องเลย มงคล 13 ปีเอง น้องก็ 7 ขวบ ห่างกันกี่ปีอะ ห่างกัน 6 ปี 6 ปีเหมือนพ่อกับลูกเลยนะคะ น้องรถถัง ส่วนน้ำแตงรถไถ อันนี้มงคลน้อยก็น่าจะเป็นรถอีแตนนะคะ <laughs> ฉายาน่าจะครบแล้ว ไปค่ะ ไปดูกัน
น่าจะคือรถ
ใช่ โอ้โห พ่อควาน พ่อควานมีแต่รุ่นบึกบึกบึนบึนทั้งนั้นเลยนะคะ
เฮาฝีมือบ่ถึงก็ได้ลากเชือกเท่านั้นล่ะนาย เออ
<laughs> เดี๋ยวตามกันไปนะคะ ตอนนี้เข้าหมู่บ้านแล้วนะคะ เข้าหมู่บ้าน หมู่บ้านช้างของเราแล้ว ตอนนี้อยู่กลางสี่แยกเลย มาแล้ว จะโมหรือจะ พี่น้ำแตงเดินออกก่อนเลยนะคะ แล้วก็ชัยมงคล แล้วก็มงคลน้อย ยูหู เอาน้ำให้พี่ต้นด้วยขวดนึง มงคลน้อย อุ้ย เดินตามพี่ๆ ต้อยๆ ต้อยเลย เป็นตาฮักแท้บัดนี้ รถเด้อหล่ะ รถเด้อ รถใหม่เพิ่นเด้อ